สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาเปิดถุงนะครับที่เราทำการเพาะเจ้า เมล็ดแคคตัสนะครับ จากการที่ไปผสมเกสรมันมานะฮะทำตามคลิป YouTube ของพี่ๆท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็ลองเพาะดูได้ สามสี่ เดือนนะฮะ มันก็ เหมือนว่ามันจะงอกขึ้นมานะครับ เรามาดูผลงานของมันกันว่า มันจะ เป็นหรือเปล่า มันจะติด ไหม แต่เหมือนว่ามันจะขึ้นนะ แต่มันขึ้นน้อยอะฮะ เนี่ย ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ถุงหนึ่ง นี้ลองทำใส่ในกระป๋องดู เอ้ย ใส่แก้วดู ก็ขึ้นนะฮะ อุ๊ย แต่ว่ามัน มันขึ้นงอก ก็ได้หลายต้น คือมือใหม่จริงๆนะครับ แต่ถามว่าขึ้นไหมขึ้นนะฮะ จากการผสมเกสรเอง อันนี้เหมือนจะขึ้นเยอะแล้วเหมือนจะออกด่างด้วย ก็ลองทำดูนะครับ แต่รู้สึกว่า ดินที่ใช้นี่มันอาจจะดู นั่นไปไหม ดูแน่นไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ งอกนะครับ แต่ต้อง ต้องใส่ถุงไว้อย่างเงี้ยนะฮะ มันถึงจะงอก ไม่งั้นมันไม่งอก เคยทำแบบเอามาโรยๆอ่ะ มันไม่งอกนะ ปิดดูก่อน สวยงาม อันนี้ขึ้นดีงาม อยู่ในถุงไปก่อน นะครับ ถุงนี้ล่ะ ถุงนี้เหมือนไม่งอก ผลงานครับ จากการที่เพาะเมล็ดนะครับ ที่ผสมเกสรเอง อันนี้ลูกๆมันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ใครยังไม่เคยลองไปเพาะเมล็ดเจ้าแคคตัสเนี่ยยิมโนนี่นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ มีหลายๆคลิปที่คิมลองทำดู ทำครั้งแรกนะฮะ ก็เป็นออกมาอย่างนี้เลย ไฮโซมาก นะครับ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ใหม่นะฮะ